สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่วัดยานนาวากทมนี่เองค่ะ ว่าแต่วัดนี้จะมีความพิเศษอะไรบ้าง ต้องติดตามชมค่ะ
วัดโคกกระบือในอยุธยา ยานนาวาคือชื่อวัดปัจจุบัน เจดีย์สำเภาใหญ่มองเห็นมหัศจรรย์ ขอพรกันรุ่งเรืองด้านการค้า เมื่อเดินขึ้นมาทางหัวเรือนะคะ ก็สามารถมาจุดธูปเทียนนะคะ แล้วก็ถวายดอกไม้เพื่อเป็นการบูชาพระได้ค่ะ หากใครได้มาทำบุญที่ห้องพระนี่นะคะ เขาเชื่อกันว่าเหมาะสำหรับในการขอพรทั้งเรื่องการค้าการขายและการทำมาหากินค่ะ มาที่นี่นะคะต้องประสานมือกับพระพุทธเจ้าฟ้าเทพพรหมลิขิตค่ะ เพื่อเป็นการรับพลังแห่งความโชคดีและโชคลาภค่ะ ขอกัลยาณมิตรสายบุญ ฝากกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ